สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็เปิดตลาดในเอเชียที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แล้วก็แกว่งตัวลงอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ โดยถูกขาย ทำกำไรหลังจากสถานการณ์ในไซปรัสดีขึ้นนะคะ เมื่อ ไซปรัสเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงทางการเงิน กับ อี ยู แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ ได้นะคะ ซึ่งรัฐบาลของไซปรัสก็ได้เงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น ล้านยูโรนะคะ แต่ก็ต้องแลกกับการปิดธนาคารใหญ่เป็นอันดับสอง ไปนะคะ ส่วนค่าเงินยูโรก็ยังคงอ่อนค่าลงนะคะ ยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าขึ้นนะคะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ในช่วงบ่ายกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศถูกกดดันจากการแข็งค่าของเงินบาท ภาพรวมของเงินบาทก็ยังเป็นในทิศทางที่จะแข็งค่าขึ้นนะคะ โดยทางภาครัฐเนี่ยยังไม่ส่งสัญญาณใช้มาตรการควบคุมการไหลเข้าของเงินนะคะ และแนวโน้มที่ดีขึ้นของไซปรัสนะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในวันนี้อยู่นะคะ ซึ่งเราก็ยังมองว่าการถือสถานะช็อตเนี่ยยังมีความได้เปรียบ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีฝรั่งเศสเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ก็คือ จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่เนี่ยหดตัวลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความเชื่อมั่นของเยอรมนีทรงตัวในเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ก็เปิดเผยว่าธนาคารของอิตาลีเนี่ยยังมีเงินกองทุนที่สูงนะคะ แต่ก็ยังมีความเสี่ยง แล้วก็ทางด้านเฟดนะคะ ก็ชี้ว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะชะลอตัวลงรุนแรงภายในปี สองพันสามสิบ นะคะ เนื่องจากประสิทธิภาพการผลิตลดลง แล้วก็ประชากรสูงวัยมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกราฟราคาทองคำกันนะคะ นี่เป็นภาพกราฟราคาทองคำในราย หกสิบ นาทีนะคะ ซึ่งราคาก็ลงมาแตะเส้น moving average สี่ร้อย นะคะ ในราย หกสิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วก็ยังทรงตัวอยู่บริเวณนี้อยู่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าหลุดแนวรับบริเวณนี้นะคะ หนึ่งห้าเก้าสาม นะคะ ลงมาเนี่ย แนวรับถัดไปก็จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งห้าแปดแปด นะคะ แล้วก็แนวรับหลักก็คือบริเวณ หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะคะ บริเวณนี้นะคะ เราก็ยังมองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ จากกรณีของไซปรัสที่มีแนวโน้มดีขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ก็ยังเป็นปัจจัยที่จะกดดันราคาทองคำ นอกจากนั้น ราคาทองคำก็ยังถูกกดดันจากตลาดหุ้นนะคะที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะเมื่อมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีด้วยนะคะส่วนแนวต้านนะคะการขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการขึ้นเนี่ยยังค่อนข้างจำกัดนะคะแนวต้านแรกก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้า นะคะบริเวณนี้นะคะ การแกว่งตัว ก็ยังเป็นลักษณะของไซด์เวย์ดาวลงมาอยู่แนวรับหลักๆที่เรามองว่าอาจจะมีการเด้งขึ้นมาได้ก็คือบริเวณแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้นะคะเป็นแนวรับหลัก ส่วนการประกาศตัวเลขในคืนนี้นะคะในช่วงสามทุ่มนะคะมียอดขายบ้านรอปิดการขายนะคะแล้วก็ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะในช่วงสามทุ่มเหมือนกันนะคะสรุปแนวรับ แนวรับนะคะก็คือแนวรับแรกหนึ่งห้าแปดแปดแล้วก็ถัดมาหนึ่งห้าเจ็ดห้าเป็นแนวรับหลักนะคะแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ